สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณ Red Rum นะครับผมเป็น โปรตอสสีแดงที่ฝั่งซ้ายล่างนะฮะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขาคุณ Unmarked นะครับผมเป็น zerg สีน้ำเงินที่ฝั่งขวาบนนะครับผม นั่นนี้เขาคุยอะไรกันเนี่ย โอเคครับ วันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Alcyon LE นะครับผมซึ่งเป็น map ที่ จะมีแก๊สม่วงตรงนี้นะฮะ เก็บก็จะได้เยอะกว่าแก๊สเขียวนะฮะ แล้วก็มีหอเซลนาก้าอยู่ตรงกลาง แต่ว่า แบบนี้เนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งนะฮะ คือเส้นทางการเดินของ unit เนี่ยมันจะมาได้แค่ทางนี้กับทางนี้แล้วก็ทางนี้นะ มันจะเหยียบพื้นตรงนี้ไม่ได้นะฮะ นี่ แบบนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็มีม่านพลังกั้นไว้นะฮะ เพื่อที่จะปิด vision นะ ไม่ให้ คนที่อยู่ข้างนอกมองเห็นได้อะไรประมาณนั้นนะครับ และตรงนี้ฝั่งสีแดง ลง gateway กับ pylon ที่ base 2นะฮะ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินนะครับ สร้าง base 2ก่อนเลยนะครับ เป็น hatch gas แล้วก็น่าจะ pool นะฮะ hatch gas pool hatchery gas extractor แล้วก็ spawning pool นะครับ แล้ว ตรงนี้ฝั่งสีแดงส่ง probe มา scout นะฮะ โอเค นี่ไง spawning pool ลงแล้วนะฮะ ตามระเบียบการ แล้วก็มีแร่ทองอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ แร่ทองตรงนี้แล้วก็เป็นแก๊สธรรมดานะครับ Vespene Geyser นะ ซึ่งตรงนี้ เนี่ยถ้าหากว่าคุณมาขยายฐานตรงนี้เนี่ยศัตรูสามารถที่จะยิง ข้ามมาจากฝั่งนี้ได้นะ และศัตรูสามารถที่จะพังไอ้พวกเศษขยะนี้เข้ามาเพื่อที่จะทำลายฐานคุณได้นะ เพราะฉะนั้นต้อง ป้องกันดีๆนะฮะคือ เราก็รู้กันดีนะฮะแก้ทุยแร่ทองเนี่ยมันได้ เงินเยอะนะฮะเก็บแต่ละที แต่ว่ามันก็เสี่ยงนะฮะต่อการถูกโจมตีได้ด้วยนะฮะ อย่างที่พูดไปนะครับผม โอ้โหแล้วเสียงเพลงนี่แบบฮึกเหิมมาก <laughs> โอเคฝั่งสีแดงลง base 2แล้วนะครับ ตรงนี้ pylon มาปุ๊บ Cybernetics Core แล้วยังไงครับ gateway warp gate นะฮะยังนะฮะ โอเคครับออกเป็น Adept ก่อนนะแสดงว่าจะเล่น scout นะฮะ อาจจะเล่นสาย scout หรือว่าสาย harassment ก่อนก็เป็นไปได้นะในช่วงต้นเกมนะครับ ถ้า Protoss มาทรงนี้นะส่วนฝั่งสีน้ำเงินว่าไง Zergling มาแล้ว2ตัวนะฮะ Queen ก็กำลังตามมานะครับตรงนี้อ้าวเจอ probe โอเคไล่แทะเลยนะ แล้ว probe วิ่งเข้า creep นี่แหละครับตายไหมฮะยังไม่ตายนะครับรอดอยู่นะ มาอยู่ตรงนี้แล้วก็โดนเรียบร้อยครับแตกนะฮะ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินก็เอา Overlord มา ลอยอยู่ตรงนี้นะฮะถ้าหากว่าคุณวางตำแหน่งดีๆเนี่ยพวก unit ที่อยู่ข้างล่างนี่จะมองไม่เห็นเลยนะ ที่ตรงนี้ gateway เล่น gateway เพิ่มเติมนะครับแล้วฝั่งสีแดงมีการลง Stargate ด้วยนะ ขึ้นสายอากาศนะครับทับอากาศนะฮะ จังหวะนี้และในขณะเดียวกันฝั่งสีน้ำเงินลง base 3แล้วเนี่ย กำลังสร้างอยู่นะ นี่อะไรเอ่ย Overlord อีกตัวหนึ่งโอเค ก็ไม่มีอะไรนะ แต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินเขาดูจะไม่ขยาย creep เลยนะ เผ่า Zerg เนี่ยจำเป็นที่จะต้องสร้าง creep ให้มันต่อกันนะ มันจะช่วยในเรื่องของการมองเห็นแล้วก็เรื่องของ การป้องกันฐานได้ด้วยนะ นี่เขาคุยอะไรกันเนี่ย ขออนุญาตไม่แปลนะ ไม่น่าจะเกี่ยวกับเกมสักเท่าไหร่นะครับช่วงนี้และตรงนี้ Adept ไปไหนครับเนี่ย ย้ายร่าง ไปอยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋ออยู่นี่ ลง base 3เลยครับฝั่งสีแดงกำลังจะลง base 3นะครับโอ้โหอย่างสบายใจเลยนะเนี่ย ตึ๊บ ว่าไงฝั่งสีน้ำเงินโอ้โหอัปเกรด speedling เพิ่งจะมานะฮะ จริงๆ speedling นี่ควรที่จะมา ก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ ควรที่จะมาเร็วกว่านี้นะฮะถ้าหากว่าจะเล่นสาย Zergling เนี่ย แต่ก็ไม่แน่ เขาอาจจะไปเล่นสายอื่นด้วย ก็เป็นไปได้แต่ว่า Baneling ใน patch ปัจจุบันนี้ ดูไม่ค่อยน่าเล่นเหมือน patch ก่อนนะโดน nerf นะครับ เพราะว่า patch ก่อนหน้านี้นี่คือผู้เล่น Zerg นี่เล่น Baneling กันแบบแทบจะทุกคนเลยนะ Baneling คือแบบดู OP มากเลยนะ ก็เลยโดน nerf ไปนะ nerf ที่สำคัญนี่ก็คือ damage นะครับก็โดน nerf ลงไปนิดนึงนะฮะแล้วก็อัปเกรด speed Baneling ก็โดน nerf ไปเพราะว่า patch ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าหากว่าคุณอัปเกรดเนี่ยมันจะไม่ได้เพิ่มแค่ความเร็วนะมันจะเพิ่มเลือดด้วยนะครับ patch ปัจจุบันนี่คือเพิ่มแค่ความเร็วนะไม่เพิ่มเลือดแล้วนะ แล้วตรงนี้มีการโอ้สร้างป้อมเลยฮะ Spine Crawler จะเล่นอะไรครับเนี่ยแล้วตรงนี้อู้เป็นหุบเหวนะ อะไรเอ่ยOracle นะฮะถึงว่านะครับสร้าง Stargate นะฮะจังหวะเมื่อกี้ส่งเข้ามายิง probe ยิงโดรนเลยนะฮะตายไปกี่ตัวครับเนี่ย 3-4 ตัวนะฮะ ตรงนี้โอ้โห Spine Crawler เดี๋ยวอ๋อมีสปอร์อยู่โอเค Spine cancel ไหมครับไม่ cancel นะฮะ ก็มาที่ base นี้ต่อนะครับมีการกด cancel ตายอีกนะ ฝั่งสีน้ำเงินสร้าง queen น้อยไปนะครับผม queen นี้จำเป็นต้องสร้างเยอะๆเลยนะครับแล้วตอนนี้โอ้โหมีทรัพยากรเยอะมากนะทั้งสองฝั่งเลย แล้วฝั่งสีน้ำเงินนี่ ตังเยอะนะครับแต่ ไม่ค่อยปั๊ม queen เลยอะปั๊ม queen ออกมาทีละตัว2ตัวอย่างเงี้ยไม่โอเคนะ คือคุณมีเงินตั้งหลักพันนะฮะส่วนฝั่งสีแดงเขาจะเล่นอะไรครับเนี่ย Robotics Facility Forge Twilight Council โอ้โหฝั่งสีแดงนี่คือเปิด tech ครบทั้ง3สายแล้วนะฮะ ใน base 3นี่ก็มี Sentry กับAdept อยู่นะเนี่ย แล้วตัวเก็บแร่ตัวนี้ทำไมคุณไม่สั่งให้มันไปคืนแร่หรือว่าไปเก็บแร่นะครับเนี่ย ฮัลโหล สีแดง คุณเรดรัมเล่นอะไรเนี่ย ไม่รู้นะฮะ รู้แต่ว่าตอนนี้ Zergling มาแล้วนะครับผม มาเจอ Adept เจอ Sentry ถอยก่อนนะฮะ จังหวะนี้ ดูทรงแล้วเป็นไปได้นะฮะว่าแมตช์นี้อาจจะเป็นแมตช์ที่ยาวนานนะฮะ ตรงนี้ลง double gas นะครับ ฝั่งสีน้ำเงินจริงๆนี่ จังหวะนี้นี่ควรที่จะสร้างฐานเพิ่มอีกสักฐานหนึ่งนะ ตรงนี้ก็ได้หรือคุณจะขยายมาตรงนี้ก็ได้ หรือว่าถ้าอยากได้เงินเยอะๆก็มาตรงนี้เลยก็ดีนะฮะ ยังไงมี Overlord คอยสังเกตการอยู่บนนี้อยู่นะ นั่นแหละครับ คือ Hatchery มันน้อยไปอ่ะ Production มันก็น้อยเกินไปนะฮะ Infestation Pit โอ้ Double Evo นี่อะไรเนี่ย Spy โอ้โห Baneling คุณอันมาร์คคือจะเอาทุกสายเลยใช่ไหมฮะ ดูทรงแล้วเนี่ย Infestation Pit นี่มานี่คือแรเนี่ย อัปเกรดขึ้นเป็น Hive ดูทรงแล้วอาจจะต่อไปหา Ultralisk ก็ได้นะ <laughs> เสร็จแล้วเรียบร้อยนะ อันนี้เขาสร้างอะไรเอ่ย Overlord เพิ่มเติมอ่ะมีการอัปเกรด speed ให้ Overlord ด้วยนะฮะ คุณจะเล่นอะไร จะเล่น drop หรือเปล่าครับ แล้วตรงนี้ Oracle บินเข้ามาใช้ skill Revelation นะฮะ เปิด map นะครับ ฝั่งสีแดงก็จะเห็นนะฮะ นี่ไง เห็นหมดเลยนะครับ เห็นแค่นี้แหละ <laughs> แล้วสีน้ำเงินว่ายังไง โอเค มาอย่างนี้นะครับ ส่วนฝั่งสีแดงนะฮะ ลง base 4แล้วนะครับ สีน้ำเงินก็เช่นกันนะครับ แล้วก็มีการ โอ้โห Psionic Storm เอาทุกสายจริงๆนะฮะ เหลือ Dark Templar นะนี่ มีไหม มี DT ไหม Dark Shrine ยังไม่เห็นนะฮะ แล้วตอนนี้ฝั่งสีแดงสั่งสมกำลังได้ค่อนข้างใหญ่นะ มี Immortal ด้วยตัวหนึ่งนะ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินเขาจะเล่นอะไรครับ Mutalisk กดมาทั้งหมด 11 ตัวเลยนะฮะ แล้วก็มีการอัปเกรด speed Baneling ด้วยนะครับผม อัปเกรดบวก1ให้กับกองทัพภาคพื้นดินอีกนะฮะ ส่วนฝั่งสีแดงเล่น Archon นะฮะ อันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมนะครับในการเล่นสู้กับ Zerg นะ เพราะว่า Archon เนี่ยมันก็เป็น unit ที่ทำโบนัส damage ให้กับเป้าหมายที่เป็น bio อยู่แล้วนะฮะ biological นะครับ เป้าหมายที่เป็นชีวภาพนะฮะ ซึ่ง Zerg เนี่ยมันติด tag bio ทั้งหมดเลยนะ ทั้ง unit และสิ่งก่อสร้างด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น Archon นี่ก็จะค่อนข้าง OP นะ และอีกอย่างหนึ่งคือโล่พลาสมานี่มันเยอะด้วยนะฮะเนี่ยตั้ง 350 นะครับ แต่ว่าเลือดมันมีอยู่แค่ 10 นะ ก็เหมาะที่จะไปเป็นตัวแทงนะครับ แล้วตรงนี้ยังไงเนี่ย ฝั่งสีน้ำเงินส่ง Changeling มานะฮะ มา scout นะฮะ โอเค โดนยิงไปเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ Stasis Ward ไม่ทำงานนะฮะ เพราะมันมองไม่เห็นนะครับ มันคิดว่าเป็น Zealot นะฮะ แล้วยังไงตัวนี้ละลายนะ มีการโอ้โห warp Zealot มาเพิ่มอีกฝูงหนึ่งใหญ่ๆเลยนะฮะ High Templar นี่ warp ลงมาเสร็จปั๊บจับเป็น Archon เลยนะฮะแล้วฝั่งสีน้ำเงินอยู่ไหนเอ่ย นี่ไง Muta ฝูงหนึ่งใหญ่ๆนะฮะกับ Overseer 2ตัวนะครับจะเข้าแล้วนะมาที่ base นี้เลยนะครับสีแดงเห็นแล้วนะโอ้โหแล้วตรงนี้ Pylon อันเดียวโอ้โหจ่ายไฟให้กับ สิ่งก่อสร้างทั้งกลุ่มนี้เลยนะฮะเรียบร้อยครับ Pylon แตกนี่คือดับหมดนะฮะแตกนะครับเรียบร้อย ยังไงครับยิง Pylon ไหมฮะต้องยิงนะครับจังหวะนี้ ยิงเลยครับทำไมไม่เอาให้มันแตกเลยครับอย่างน้อยคนจะได้เป็นการตัด supply แล้วตอนนี้ฝั่งสีแดงก็คือ supply block ไปแล้วด้วยนะฮะ ต้องสร้างเพิ่มนะฮะ ตรงนี้โอ้โหดึงกองทัพมาเรียบร้อยครับฝั่งสีน้ำเงินถอยเลยนะฮะ ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่นะทำให้ฝั่งสีแดง ต้องย้ายตัวเก็บแร่หนีแล้วก็ ดับ Pylon ไปได้นะแต่ว่าเขา วางเท่านี้มันถึงอยู่นะฮะ น่าจะวางแถวนี้สิ โอ้โห คือ Mutalisk เนี่ยหน้าที่ของมันเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็น unit hit and run นะฮะก็คือเข้าโจมตีแล้วก็ออกนะฮะอะไรประมาณนั้นนะครับ มายิงแล้วก็หนีอะไรประมาณนี้นะฮะ damage น้อยนะฮะแต่ว่าบินมาเป็นฝูงนี่คือจัดการยากนะครับ แต่ว่าฝั่งสีแดงจะมีข้อดีตรงที่เขามี Archon ไง ซึ่ง Archon เนี่ยมันโจมตีเป็น area damage อยู่แล้วนะแล้วถ้าหากว่า Muta มันบินมา กระจุกกันเป็นฝูงเนี่ย Archon ยิงใส่ทีเดียวนี่ก็ สามารถ เกือบจะเรียกได้ว่าร่วงทั้งฝูงเลยก็ว่าได้นะฮะประมาณนั้นแล้วเขาก็ขึ้นมาบนนี้นะครับไม่กด cancel ด้วยนะฮะโอ้โห น่าจะกดไม่ทันนะจังหวะเมื่อกี้ มีการปล่อย Chain Link ลงตรงนี้ด้วยนะ ยิงทิ้งสิครับ ยิงทิ้งเลยฮัลโหล สีแดง ยังไงครับเนี่ยโอ้มารุมมาตุ้มกันตรงนี้ โอเคครับไม่ยิงทิ้งนะฮะปล่อยไว้ แล้วตัวเองก็ถอยออกมาแล้วตรงนี้มันก็ติดไง โอ้โหแล้วมันติดตัว Chain Link ด้วยนะฮะ ไม่ยอมหลีกทางให้นะครับต้องยิงทิ้งนะกว่าจะรู้สึกตัวนะครับ ไหนเขาดูฝั่งสีน้ำเงินซิโอ้โหสีน้ำเงินมาแล้วครับ Ultralisk 6ตัวเลยนะฮะอย่างที่คำนวณไว้เลยนะฮะ ก็อัปเกรดบวก2นะครับให้กับกองทัพภาคพื้นดินนะฮะแล้วตรงนี้ Muta ก็เข้ามาที่ base 4อีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วไม่มีอะไรกันบ้านด้วยแล้วเขาจะ ยึกยักยึกยักทำไมครับคุณสั่งโจมตีไปเลยก็ได้นะฮะ อย่างนั้นแหละครับ แล้วก็โอ้โห Phoenix เพิ่งจะมานะครับช้าไปหน่อยนะฮะจริงๆก็ไม่หน่อยหรอกช้ามากเลยเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะฮะ Pylon มันวางผิดที่นะครับถ้าจะวางนี่คุณควรที่จะวางตรงนี้นะครับมันจะได้จ่ายไฟให้ warp gate 2จุดนี้ด้วยนะฮะ และในขณะเดียวกันในฝั่งสีแดงก็ บุกเข้ามาที่ base 4 base 5 base ไหนวะ base 4แล้วมั้ง หรือ base 5ไม่รู้นะรู้แต่ว่าเป็น base นี้แหละโอ้โหอันนี้ skin Ultralisk Taurus นะฮะใช่ไหมวะ ช่างมันเถอะ <laughs> นั่นแหละฮะมาแล้วก็ตายนะครับเรียบร้อยโอ้โหแต่อย่างน้อยก็สร้างความเสียหายให้กับฝั่งสีแดงได้ค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ว่ากองทัพสีน้ำเงินไปไหนหมดแล้วครับ อย่าบอกนะครับว่าทั้งหมดที่เห็นเมื่อกี้นี่คือที่เหลือ โอ้โหเรียบร้อยฮะ Protoss เนี่ยจำนวนมันน้อยกว่าก็จริงนะแต่ว่าประสิทธิภาพมันจะสูงนะ ก็คือเน้นไปที่ คุณภาพนะ ไม่เน้นปริมาณ แต่ว่าฝั่ง zerg เนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้ปริมาณเยอะๆนะฮะ เพราะ unit เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น unit ที่อ่อนแอนะฮะ ต้องเน้นจำนวนเข้าว่าแล้วตรงนี้ Zealot วิ่งเข้ามาเจอ Zergling รุมแทะโอ้โหดักหน้าดักหลังเรียบร้อยครับ แตกหมดนะยังไม่ทันได้ทำ damage เลยนะฮะตายหมดแล้ว ส่วนตรงนี้ไงครับปั๊ม Zergling มาแก้ทางนะครับ Zergling จำนวนมากแล้วก็มีMuta ด้วยนะฮะ Sentry ทำหน้าที่นะครับกลางโล่เรียบร้อยครับแตกหมดนะฮะ ก็ถือว่าป้องกันฐานไว้ได้นะแต่ว่าฐานนี้ก็เกือบแตกนะครับไม่เอาให้มันแตกเลยนะครับ โอ้โหเสียดายอยู่นะ แต่ว่า ฝั่งสีแดงที่เข้ามาเมื่อกี้นี่คือถล่ม hatchery ไปได้2จุดตรงนี้นะฮะ แล้วเขาก็ส่ง Phoenix มาล้างแค้นนะครับจังหวะนี้ Overseer แตก Muta ก็แตกแล้วยังไงครับโอ้โหมี Baneling มาแล้วนะฮะ แต่ตรงนี้ต้องยก Queen แล้วครับอย่างนั้นแหละฮะยกแล้วก็ยิงเลยฮะ จะทันไหมครับ ตอนนี้โอ้โห Phoenix ต้องยกอีกรอบนะเนี่ย แล้วว่าไงสีแดง อ๋อปั๊มกองทัพอยู่นะจังหวะนี้ไม่ยกนะครับถอยก่อนเลยนะฮะจังหวะนี้บินมา จุดนี้มาเจอ Queen อีกตัวหนึ่งยังไงไม่เข้านะฮะตรงนี้มาอีก ทีโอเคมายกตัวนี้นะฮะ ตัวนี้น่าจะตายนะฮะ ไม่รอดนะครับฮิวทันไหมไม่ทันนะครับผมโอ้ยเรียบร้อย ส่วนตรงนี้ฝั่งสีแดงไม่รอช้านะครับพอกองทัพพร้อมนี่ส่งมาโจมตีเลยนะฮะแล้วฝั่งสีน้ำเงินเขาจะยังไงครับอ้อมหลังเลยฮะ ไม่ทันนะครับถ้าอ้อมมาอย่างนี้นี่เบสแตกนะครับเรียบร้อยครับแตกไปแล้วนะฮะ แล้วก็มี Zealot มาอีกฝูงหนึ่งนะครับตรงนี้เป็น Changeling ไม่เกี่ยวนะฮะ โอ้โห อย่างเดือดเลยนะอย่างเดือด แต่ว่า Phoenix เนี่ยข้อเสียคือมันไม่สามารถที่จะยก unit ประเภท massive ได้นะครับซึ่ง Ultralisk ก็เป็น unit massive นะตอนนี้ Ultralisk สู้กับ Archon นะครับเหมือนใน cinematic เปิดภาคLegacy of the Void เลยนะฮะจังหวะนี้แล้วก็บึ้มไปนะฮะเรียบร้อยโอ้ Corruptor มาแล้วนะฮะ เกมนี้น่าสนใจดีนะฮะ สรุปก็คือกะจะเล่น macro นะฮะ แทบไม่ได้ป่วนกันเลยนะครับช่วงต้นเกมและพอนี่มาช่วงกลางเกมนี่ก็ใส่กันยับเลยนะฮะยับจริงๆนะครับโดยเฉพาะฝั่งสีแดงที่มาบุกเขานะฮะ แต่ก็ถือว่าทำ damage ไปได้ดีอยู่นะฮะนี่อย่างน้อยก็ทำให้ฐานนี้แตกได้นะครับแล้วตรงนี้ Spore Crawler ยังไงครับ โอเค มาฝังตัวอยู่ตรงนี้แทนนะ Spore Crawler เนี่ยถ้าอยู่นอก creep นี่เลือดมันจะลดเรื่อยๆนะครับเว้นแต่ว่าคุณจะสั่งให้มันลุกนะ ถ้าให้มันนั่งอย่างนี้นี่เลือดลดแน่นอนแต่ว่าถ้ามันลุกเนี่ยเลือดมันจะไม่ลดนะฮะเผลอๆอาจจะ regen เลือดตัวเองได้ด้วยซ้ำ ตรงนี้ยังไง Zealot เข้ามาแตกอีกนะเนี่ยแล้วตรงนี้เอา Zealot ส่งมาโอ้ harass 2จุดพร้อมกันเลยนะฮะ Ultralisk ยังไงครับเข้ามาก็ Zealot ก็ตายหมดนะฮะจังหวะนี้ Ultralisk มันโจมตีเป็น area damage นะฮะ เรียบร้อยครับ โอ้โหอย่างเดือดเลยนะฮะอย่างเดือด โอ้เพิ่งรู้เนี่ยมันมีแสงไฟกระพริบได้ด้วยอ่ะ อันนี้น่าจะเป็น skin deluxe ของ ภาค Heart of the Swarm ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ เป็น skin ของ unit Ultralisk สายพันธุ์ Tarrasque นะฮะ โอเค อู้ฝั่งสีแดงขยายมาที่ base ทองแล้วนะฮะ จังหวะนี้ แล้วยังไง มาเล่น Void Ray นะครับ เพราะว่าเห็นว่าฝั่งตรงข้ามนี้เล่นอาวุธหนักนะครับ ที่เป็น Ultralisk นะฮะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะเล่น Immortal ลำบากแล้วนะ เพราะว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่เขาปั๊ม Zergling ออกมาแก้ทาง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แล้ว Zergling ไปไหนหมด เมื่อกี้ยังเห็นเยอะๆอยู่เลยอ่ะนะเขาดูสิ ฝั่งนี้มี เอา Zergling อ๋อ ตายหมดแล้วนะฮะ โอเคครับ ตามนั้นนะครับ ซึ่งทีนี้ฝั่งสีน้ำเงินเขาก็เลยย้ายมาเล่นภาคอากาศแทนนะ นี่ไง เสียงมอไซค์ดังมากนะฮะ ขออภัยนะ ถ้าหากว่าเสียงมันเข้าไมค์นะฮะ เนี่ยนะครับ Corruptor นะฮะ 1 2 3 4 5 6 ตัวนะครับ แล้วก็ Muta อีกฝูงหนึ่งใหญ่ๆนะ ซึ่งฝั่งสีแดงตอนนี้ ถ้าจะเล่นทัพอากาศก็น่าจะยากหน่อยนะฮะ โดยเฉพาะถ้าคุณจะเล่น Fleet Beacon อย่างนี้นะฮะลง Fleet Beacon แล้วนะครับ เล่น Carrier เล่น Tempest อย่างนี้นะฮะ มันจะสู้ตัว Corruptor ไม่ไหวนะครับ ต้องมี unit อื่นคอย support นะฮะ อย่างเช่น Stalker หรือว่า High Templar นะฮะ เพราะว่า Corruptor เนี่ยมันเป็น unit ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อต่อกรกับ unit อย่าง Carrier กับ Tempest อยู่แล้วนะฮะ unit ประเภท Massive นะฮะ มันทำโบนัส damage ให้กับ unit ประเภท Massive นะครับ Corruptor ตัวตรงนี้ถามว่าดูน่ากลัวไหมก็ค่อนข้างจะน่ากลัวนะฮะ แต่ว่าจริงๆนี่น่าจะสร้าง Stalker ขึ้นมาหน่อยนะ สักฝูงหนึ่งใหญ่ๆเลยนะฮะ หรือเขาคิดว่าจะเอา Phoenix ไปสู้ฮะ Phoenix นี่เจอทั้ง Corruptor ทั้ง Muta นี่ถือว่าค่อนข้างยากนะ แล้ว Phoenix นี่มีจำนวนอยู่แค่นี้ด้วยนะแซง 6-7 ลำเองเนี่ยนะฮะแล้วยังไงฝั่งสีน้ำเงินเคลื่อนทัพไหมครับ ยังนะปล่อย unit scout ไปก่อนนะครับ Change Ring นะฮะ สามารถแปลงร่างเป็น unit tier หนึ่งของฝั่งตรงข้ามได้นะครับ อย่างเช่น Zealot เป็นต้นนะฮะทำไงตรงนี้ นี่ไงเรียบร้อยชัดเจนนะฮะตรงนี้มี Overlord กระจายตัวตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีแร่อ๋อมีอยู่นะฮะสองฝั่งนี้ แล้วฝั่งสีน้ำเงินก็กะจะขยายมาทางนี้นะฮะ อย่างไม่ต้องสืบนะครับ ไม่ต้องคิดมากเลยนะฮะขยายฐานเก็บแร่ แล้วก็ขยาย creep ด้วยนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าเขาจะไม่ขยายแล้วนะฮะ creep นี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับในการเล่นเผ่า Zerg นะฮะ อย่างที่เคยพูดไปบ่อยๆนะครับ แล้วตรงนี้โอ้โหคนเก็บแร่ คนงานเยอะเกินนะครับนี่ 17/12 เลยจริงๆโยกมาเก็บแก๊สหน่อยก็ดีนะฝั่งสีแดง ถ้าจะเล่นทัพอากาศนี่ถือว่าโปรตอสต้องใช้แก๊สเยอะอยู่นะฮะพวก unit แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ unit อาวุธหนักเนี่ยอย่าง Immortal อะไรอย่างงี้นะ จริงๆ Archon ก็ด้วยนะครับ เพราะว่าคุณต้องสร้าง High Templar ไง แล้ว High Templar เนี่ยมันใช้แก๊สเยอะกว่า ใช้แก๊สเยอะกว่าแร่นะฮะเวลาสร้างทีหนึ่งนะ ตรงนี้เอายังไงครับ มาตรงนี้เจอกับ Overlord แล้วตรงนี้อะไรเอ่ยอ๋อจะส่ง Zealot ไปป่วนนะฮะ ตอนนี้ฝั่งสีแดงเห็นแล้วนะฮะว่าสีน้ำเงินมีกองทัพมาสุมกันอยู่ตรงนี้นะครับเขาก็เลยจะย้ายมากันนะฮะและในขณะเดียวกันฝั่งสีน้ำเงินก็สั่งทัพบกนะครับ เข้าเลยนะฮะที่ base นี้นะครับ แตกแน่นอนครับ ไม่ต้องสงสัยนะฮะส่วน Infestor นี่มีโอ้โหมี Fungal ด้วยนะฮะแล้วก็มี ม่านหมอกด้วยนะประมาณนั้นโดนยกนะครับ แตกแน่นอนฮะจังหวะนี้ฝั่งสีแดงมาถึงแล้วนะครับ อาวุธหนักล้วนๆเลยนะฮะ โอ้โหแล้ว Void Ray เปิดใช้ skill Prismatic Alignment นะฮะ มันจะลด ความเร็วในการเคลื่อนที่นะแต่ว่าเพิ่ม damage ที่กระทำต่อเป้าหมายที่เป็น armor นะครับ อย่างเช่น Ultralisk เป็นต้นนะฮะ และในขณะเดียวกันยานแม่มาแล้ววึมนะครับยานแม่ใน patch ใหม่นะไม่มี Energy นะครับ คือความสามารถทั้งหมดนี่เป็นความสามารถแบบ cooldown นะ นี่ Time Warp Recall แล้วก็ ล่องหนหมู่นะ นั่นแหละ skill ล่องหนเนี่ยตอนนี้ก็ไม่ใช่ skill ติดตัวแล้วนะครับ เป็น skill เปิดใช้นะครับ ตามนั้นนะ แต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยเขาก็มี Overseer อยู่นี่นะ ใช้ไปก็ไม่น่าจะมีประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่หรอกมั้ง ว่าไงครับ ตรงนี้ส่ง Ultralisk มา 3 ตัวนะครับ base แตกนะครับ โอ้โห เรียบร้อย และในขณะเดียวกันเขาก็เข้ามาทางนี้ด้วยนะครับ ฝั่งสีแดง โอ้โห โดรนโดนย่างสดนะฮะ โดรนโดนย่าง นั่นแหละ และในขณะเดียวกันสีน้ำเงินก็ไม่น้อยหน้านะครับ ส่ง Ultralisk เข้ามาที่ฐานทองของฝั่งสีแดงนะครับ จังหวะนี้โอ้โห จะแลกกันไหมฮะ ผมว่าน่าจะต้องแลกนะฮะ ไม่มีใครยอมใครนะครับผม ก็มาลุ้นกันนะครับว่าใครจะ แตกก่อนนะกำลังจะว่าอย่างนั้นเลย แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินดึงกองทัพกลับแล้วนะ ตรงนี้มีเปิด skill ล่องหนหมู่นะครับ ไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะเขามี Overseer นะครับผม จังหวะนี้โอ้โห จริงๆอ่ะฝั่งสีน้ำเงินควรที่จะสร้าง Viper ด้วยนะ จะได้เอาไว้ดึงยานแม่นะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะ จังหวะนี้คือ Corruptor สามารถทำลายไปได้แล้วเรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้โอ้โหร่วงหมดเลยนะ กดมาเพิ่มอีกนะยังไงครับ ฝั่งสีน้ำเงินแย่แล้วนะเนี่ย แล้วสีน้ำเงินเขามีอะไรที่จะมาต่อกรไหม ไม่รู้นะครับ Ultralisk ไปแล้วนะฮะ ตรงนี้ยิงฐานใหญ่เลยนะครับผม โอ้โห Hive นะฮะ แตกแน่นอนนะฮะ จังหวะนี้บึ้มเรียบร้อย แล้วไงครับ มีการโอ้ Ultralisk อยู่นี่นะครับ เพิ่งจะมานะฮะ แล้ว High Templar 2คนนี้ตายนะฮะ ดูทรงแล้ว นะครับ Archon บึ้มไปแล้วนะ Immortal ตรงนี้เข้าไม่ได้ ยังไงครับ โอ้โห Immortal คือ มากัน ramp ไว้เลยนะฮะ อย่างเดือดนะครับ อย่างเดือด ส่วนตรงนี้กำลังโดนแทะอยู่นะ ยังไงครับ ยิงป้อม ยังไง ยังไง ฝั่งสีน้ำเงินอาจจะกันบ้านได้นะ ดูทรงแล้ว ได้หรือเปล่าฮะ จริงๆ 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 ควรที่จะรีบทำลายไอ้พวกสิ่งก่อสร้างพวกนี้นะ พวก tech นะฮะ นี่อย่าง Spire Baneling Nest อะไรพวกนี้นะ แต่ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินสร้าง Broodlord อยู่นะฮะใช้ Corruptor ที่เลือดเหลือน้อยๆด้วยนะฮะ นี่ แล้วพอสร้างเสร็จปั๊บเลือดมันก็เต็มนะฮะ ส่วนตรงนี้ Void Ray เจอ Corruptor นะครับเปิด Prismatic Alignment เรียบร้อยครับ Corruptor โอ้โห Void Ray แตกแน่นอนนะฮะ3ลำสุดท้ายยังไงครับบึ้มไปอีกหนึ่งนะฮะโอ้โห ค่อยๆแตกไปทีละลำทีละลำ เรียบร้อยครับเหลือลำสุดท้ายนะฮะลำเดียวไม่รอดนะฮะ บึ้ม ฝั่งสีน้ำเงินนี่เขาแบบเขาสู้สุดใจจริงๆเลยนะฮะ สุดยอดเลย ส่วนตรงนี้อะไรเอ่ยอ๋อ Changeling นะฮะ และในขณะเดียวกันเขาก็โต้กลับเลยนะครับส่ง Ultralisk เข้ามาที่ base นี้นะครับพร้อมกับ Zergling นะฮะ ทำให้ฝั่งสีแดงจำเป็นที่จะต้องใช้ Carrier นะครับ Carrier ต้องออกโรงแล้วนะฮะจังหวะนี้ ก็มีการกดมาเพิ่มอีก3ลำนะครับเอาอยู่ไหนล่ะ นี่ อัปเกรด โอ้โห อ๋อถึงว่าล่ะฝั่งสีน้ำเงินเขาสามารถยันทับฝั่งสีแดงไว้ได้นะเพราะว่าเขามีอัปเกรดบวก3นะครับนี่ดูอัปเกรดตรงนี้นะนี่ ทางด้านล่างของจอนะฮะอัปเกรดบวก3แล้วก็บวก1ภาคอากาศกำลังมามาแล้วนะฮะ แล้วฝั่งสีแดงนี้เขามีแค่บวก2ภาคพื้นดินนะ แต่ว่าพลังโจมตีของ unit ภาคอากาศก็กำลังมาด้วยเช่นกันนะฮะอันนี้แค่บวก1นะฮะ แต่ว่าฝั่งสีแดงบอก base นี้แตกไม่ทุยโอ้ยลิ้นพันกัน ฝั่งสีแดงบอกว่า base นี้แตกไปก็ ไม่สะเทือนนะครับสร้างใหม่ได้นะ วาง pylon วาง Nexus เรียบร้อยใน base หลักนี่ก็ ไม่สร้างนะครับแล้วปล่อยให้โอ้ Baneling Nest แตกไปเลยเหรอฮะเนี่ย ไม่มี creep หล่อเลี้ยงนะฮะเนี่ยไงถ้าอยู่นอก creep เลือดมันจะลดเรื่อยๆนะนี่บอกไว้เผื่อมือใหม่เข้ามาดูนะฮะเผื่อใครอยากเล่นเป็นเผ่า Zerg นะ จำเป็นที่จะต้องใช้ creep tumor ขยายมาตรงนี้นะให้ อย่างน้อย creep มันต่อกันอะไรอย่างนั้นนะ โอ้โห Infestor มาอีก2ตัว Infestor แล้ว Infestation Pit เขาสร้างใหม่เหรออ๋อนี่ไง โอเค เกมยาวนะฮะเกมยาวตานี้ Carrier มาอีก6ลำนะฮะ น่าจะกดยานแม่มาด้วยนะ <laughs> จริงๆนี่ควรที่จะมีแบบ High Templar หรือไม่ก็ Stalker คอย support อยู่ด้านล่างนะ เพราะว่ามันจะต้องปะทะกับตัว Corruptor ไงซึ่ง ถือว่าอันตรายอยู่นะถ้า Carrier เจอ Corruptor อย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็เข้ามาที่ base นี้นะครับ base ทองของฝั่งสีน้ำเงินนะครับน้ำเงินก็ส่ง Ultralisk ออกไปอีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วป้อมมันก็ไปยิงไอ้ตัวเลือดเยอะๆก่อนนะครับแล้วยังไงครับเรียก Carrier กลับมาก่อนนะฮะสี่ลำจังหวะนี้ ต้องถอยนะครับ Ultralisk โอ้โหดักหน้าดักหลังเลยนะครับมาจ้าเอกับ Archon โอ้โห แล้วยังไงครับ Void Ray ก็เจอ ครับอย่าเพิ่งเปิดนะครับถ้าคุณเปิด skill Void Ray เนี่ยมันไม่ทันนะฮะ โอเคต้องโจมตีอย่างนี้แหละครับเอาเรามาติดแร่ตรงนี้อีกโอ้ตายนะตายตาย Archon มาถึงแล้วเรียบร้อยยังไงครับ ยิงทิ้งเลยนะจังหวะนี้ โอ้นี่ขนาดอัปเกรดบวก3นะฮะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาได้อัปเกรดนี้ด้วยหรือเปล่า ฝั่งสีแดงนะสีแดงอัปเกรดบวก3อัปเกรดเพิ่มเกราะให้ Ultralisk ด้วยนะฮะเท่ากับว่าตอนนี้ Ultralisk นี่มีเกราะน่าจะบวก5นะ แล้วเมื่อกี้อะไรเนี่ย Assimilation Successful อ๋อ Infestor ใช้ skill สะกดจิตได้นะฮะ แล้วยังไงต่อครับ ฝั่งสีน้ำเงินโอ้โห Ultralisk หนีตายนะครับมาเจอ Zealot นะครับวิ่งใส่เลยนะจังหวะนี้เอาวิ่งผ่านนะครับมาเจอป้อมไม่น่ารอดนะฮะจังหวะนี้ ยังไงครับเข้ามากอดรัดฟัดเบี่ยงเลยฮะแล้วก็แตกไปนะครับเอาตายแบบนี้เลยเหรอฮะ โอเคเรียบร้อยตรงนี้เอามายิงหนอนอีกโอเคยิงก็ดีนะฮะหนอนมันจะได้ไม่ แปลงร่างไปเป็น unit อื่นนะฮะจริงๆแล้วแล้วตรงนี้อะไรเนี่ย Archon โอ้โหไล่ยิง Corruptor นะฮะ และในฝั่งสีน้ำเงินนะครับพยายามอย่างสุดชีวิตนะครับในการกด Infestor มาอีก5ตัวนะครับ อะไรนี่อาร์คเรียบร้อยครับกดยอมแพ้ไปแล้วนะโอ้โห ถึงแม้ว่าฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยเขาจะมี อัปเกรดเนี่ยที่นำหน้าฝั่งสีแดงไปแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะต้านทานได้นะ จริงๆต้องปั๊ม Corruptor ออกมาเยอะกว่านี้มากๆเลยนะถ้าหากว่าเห็นฝั่งสีแดงฝั่ง Protoss เนี่ยเขา <coughs> ขึ้นทับอากาศนะฮะ และแล้วชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณเรดรัมฝั่งสีแดงนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอที่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ